สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความซึ่งเป็นคำพูดของทนายตั้มดังนี้ครับการสู้คดีเพื่อคนที่เป็นรองมันไม่ง่ายเลยครับ ยิ่งบางครั้งลูกความเป็นคนมีชื่อเสียงหรือ คดีได้รับความสนใจจากประชาชนแรงกดดันทั้งจากสังคมและข้อกฎหมายต่างๆเป็นสิ่งที่ลูกความและทนาย ต้องแบกรับ แต่สิ่งหนึ่งที่มีค่าและมีความหมายต่อชีวิตการเป็นทนายความของผม คือการที่ ลูกความได้รับความยุติธรรมจากคดีและสิ่งที่ผม มีให้ลูกความทุกคนคือผมจะไม่ทอดทิ้งคดี และสู้ไปจนถึงปลายทางของอุโมงค์ถ้าคิดจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันแล้ว ชนะก็ชนะไปด้วยกันเจ็บก็เจ็บไปด้วยกันครับ สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายและทีมงานทุกท่านสู้ไปด้วยกันค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสุดใจถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดเลยจ้า ถัดมานะครับบอกว่านึกถึงภาพทนายตั้มหมวดจรูนและป้าลาวัน เหมือนกันเดะเลยภาพนี้ถัดมานะครับบอกว่าจะสู้ไปด้วยกันจากใจคนใต้ แหลงไหลให้เทินสู้ถัดมานะครับบอกว่า รักและศรัทธาทนายตั้มเสมอ อ่านโพสต์นี้แอดคมน้ำตาซึม ทนายตั้มไม่เคยเจอกันอายุน้อยกว่า แต่ทำไม ให้คนอายุมากกว่ารักและศรัทธาได้อย่างมากมายรักแล้วรักเลยตลอดไปเป็นกำลังใจให้ทุกเส้นทางของทนายตั้มค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สู้ไปด้วยกันทั้งทนายและทีมงานทุกท่านนะคะถัดมานะครับบอกว่า แต่ดีที่ฝั่งพี่ตั้มไม่ทิ้งลูกความครับ แต่บางฝั่งน่ะหาแสงพอจวนตัวก็ทิ้งเขาครับ ค่อยดูฮ่าฮ่าฮ่าการมองคดีหรือสิ่งที่เกิดขึ้นคนมักมองแค่เปลือก ผล มันต้องเป็นที่แก่นครับ เมื่อเปลือกถูกกระเทาะเนื้อแท้จะปรากฏครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความที่เป็นคำพูดของทนายตั้มไว้ดังนี้ครับผมดีใจที่คนเคยเข้าใจผมผิดกลับมาขอโทษขอโพยและกลับมายืนเคียงข้างกันอีกครั้งมันคือกำลังใจอันสำคัญที่ผมจะสู้จนหมดหน้าตัก ภาพแม่ผมร้องไห้ในวันแรกที่ผมถูกรังแก ยังคงติดตาถึงเวลาที่ผมต้องตอบโต้แล้วมาดูกันครับสู้แบบทนายมันต่างจากสู้แบบทะแนะยังไง ษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการทนายประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณทนายค่ะถัดมานะครับบอกว่าอยากให้เรื่องโควิดจบเร็วๆจังจะได้ติดตามเรื่องไอ้เถยได้อย่างต่อเนื่องหน่อยถัดมานะครับบอกว่าพิทักษ์ไว้ซึ่งความยุติธรรมของสังคมไทยเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มและทีมงานค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่ชอบไม่ชอบและกลับมาชอบเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มติดตามครับ ผิดกับอีกคนจากที่เคยชอบตอนนี้รู้ทันมันแล้ว มันจะตีลูกนิ่งซื่อยังไงก็ไม่หลงกลแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า รักแล้วไม่เปลี่ยนใจบวกหนึ่งกำลังใจนะคะ ถัดมานะครับบอกว่ากำลังใจให้ทนายตั้มเต็มร้อยครับ ถัดมานะครับบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าใจผิดแต่คุณได้พิสูจน์แล้วขอส่งกำลังใจให้คุณสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทนายตั้มนะคะ ถัดมานะครับบอกว่ากำลังใจให้กันสำคัญเสมอ ยามพบเจอทุกข์ยากลำบากแสนหนึ่งแรงส่งจงผ่านด่านทุกแดน สุขโลดแล่น แผ่นฟ้า หาสิทธา ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะเราไม่มีใครรู้ ใครผิดใครถูกแต่เราเชื่อในเซนส์ว่าเราดูคนไม่ผิดและมันก็มักจะถูกเสมอศรัทธาเท่ากับสิทธา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับอีฉันหาข่าวฟัง ว่าแต่ละคนคิดยังไงกับเรื่องบางเรื่องเบื่อคอนเทนต์ฟาดฟาด เลยไปเลือกเอาสองช่องของฝ่ายตรงกันข้ามกับชัยพล มานั่งฟังไป เล่นเกมไป มาสะดุดเอาเรื่องทำไมตาชาญเปลี่ยนไป จุดหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่าเรื่องผลประโยชน์ เคยมีข่าวว่าชัยพลและสมพร ให้เงินตาชาญยายสมควร 20,000 ณแต่เลยตอบโต้ ด้วยการทำคลิป ถามตรงๆตาชาญบอกได้ 2,000 เองนะ ส่วนยายสมควรบอกไม่เคยได้เงินจากทั้งสองคนเลย อีชั้นนี่หลุดขำพรืดใหญ่ นึกในใจว่า บ้าแล้ว ผัวบอกได้ เมียบอกไม่ได้ นี่ถ้าเป็นแอดคมกับไอ้วิหม้อเล็ก สงสัยมีบ้านแตก ถูกเมียจับได้ว่าเอา 2,000 ไปเปเบอร์ตอง ดีนะ ที่เหตุเกิดที่กกอก ถ้าเป็นแถวชานกรุง คอนโดแอดคม อีฉันว่าเละ งานนี้น่ะ มีกราบตีนเมียอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ตอนนี้น้องชายยังเปลี่ยนเลย ไปดูคลิปเก่าๆ แซะลุงจัง ถัดมานะครับบอกว่า เริ่มเรื่องที่กกอกมาจบที่แอดคม หน้าศาลจริงๆนะแอดคม ถัดมานะครับบอกว่า จับได้แล้ว ตาได้เงินไม่บอกยาย ถัดมานะครับบอกว่า เล่นแอดคมเข้าแล้ว ว่าแต่ขอถามแอดคมภรรยาดุจริงเหรอ ถัดมานะครับบอกว่า ครอบครัวน้าต่ายน้าแต่เปลี่ยนไป ตอนหมอผีเข้าไป แล้วพาคนห่มเหลืองไปตีผึ้ง แล้วยังบอกตีผึ้งให้แตกรัง แตกจริงด้วย น้าต่ายมาหาป้าแตน บ่อยเข้า ป้าแตนจึงเข้าบ้าน อีกอย่าง FC ใจดี หวังให้แม่ลูกมารักกัน ให้ของป้าแตน ไปให้พ่อแม่ป้าแตน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพ ทนายสมเกียรตินะครับที่ได้ไปทำภารกิจ ซึ่งข้อความมีดังนี้ครับ จบภารกิจวันนี้ ทนายสมเกียรติครับ เดินทางมาศาลเพื่อสอบคำให้การเพิ่มเติม คดีขอนไม้ของลุงพล #ไม้แม่โสระพี สืบพยานเพื่อสู้กัน หาหลักฐานมาอีกครั้งว่า ขอนไม้เป็นมายังไง มาจากไหน ทนายสมเกียรติเดินทางไปที่จังหวัดพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ต่อครับ คดีสจร.แอบอ้างถึงหน่วยงานรัฐ เพื่อไปหลอกชาวบ้าน มีผู้เสียหาย 100 คน เดินทางไปแจ้งความ สถานีตำรวจพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เวลา 10 นาฬิกา ทนายสมเกียรติอ้างถึง พลตำรวจเอกท่านหนึ่ง ซึ่ง ตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริง แอบอ้าง เป็นหน่วยงานรัฐ หลอกชาวบ้าน เจอกันบุรีรัมย์สถานีตำรวจพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ #กำลังเดินทาง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า ทำความช่วยเหลือ คนเป็นบุญนะทนายถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทนายทุกท่านค่ะถัดมานะครับบอกว่าจักรี ไปดู เพลงของ คุณอาคมมี FC เอาคลิปตอนลากท่อนไม้ มีหลายคลิปเลยถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะถัดมานะครับบอกว่าอีกหนึ่งกำลังใจให้ทนายอีคิว ทนาย9บาทผู้อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยแท้เดินทางปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุจ้าถัดมานะครับบอกว่าเดินทางปลอดภัยจ้า